โสยติธัมโมจะอายังนิทัสสิโต ซึ่งเป็นอานิสงส์ของการทำคุณงามความดี ที่บรรดาลูกหลาน ได้กระทำ ตั้งแต่ คราวที่คุณพ่อยังมีชีวิตอยู่นั่นแหละ เมื่อท่าน ล้มหายตายจากไปแล้วก็ได้ทำบุญอุทิศไปให้นี้ จึงได้รับอานิสงส์ ประการแรกโสยาติธัมโมจะอายังนิทัสสิโต ท่านก็บอกว่าได้เปิดเผยความเป็นญาติ ทั้งญาติโยมสาธุชนผู้ที่เป็นญาติพี่น้องมาจากที่อื่น หรือไม่ใช่ญาติก็ตาม ได้มาแสดงความอาลัยในวันนี้ ได้แสดงความอาลัยต่อการจากไปของคุณพ่อเนี่ย ก็ได้แสดงความเป็นญาติ ของคุณพ่อด้วย คำว่าญาติในทางพระศาสนานั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้มีสองประเภท มีสองประการ ประการแรกเรียกว่าญาติสายโลหิต เป็นพี่น้องตามสืบสายโลหิตกันมา คลานตามกันมาอันนี้เรียกว่าญาติสายโลหิต ประเภทที่สองเรียกว่าญาติธรรม ญาติธรรมนี้ ไม่ได้เกี่ยวข้องทางสายเลือด แต่เกี่ยวข้องด้วยความคุ้นเคย เกี่ยวข้องด้วยความคุ้นเคยนั้นอาจจะคุ้นเคยกับตัวคุณพ่อเองก็ได้ หรือ จะคุ้นเคยกับบรรดาลูกๆหลานๆของคุณพ่อก็ได้ ดังคำที่บอกว่า ความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่งนั่นแหละ วิสาสาปรมายาตี ความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่ง บางครั้งบางทีญาติโยมสาธุชนที่นั่งอยู่นี่ อาจจะเป็นเพื่อนเป็นมิตรเป็นสหายของลูกๆของคุณพ่อก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนรู้จักของคุณพ่อ จึงได้มา ส่งสการได้มาแสดงความอาลัยก็ได้ถือว่าเป็นญาติด้วยกัน บางครั้งบางทีญาติโยมสาธุชน ความเป็นญาติสายโลหิตนี่บางครั้งบางทีอาศัยกันไม่ได้ก็มี พี่น้องข้ามตามกันมากเหยียบหัวกันมากนี่ฆ่ากัน ที่บ่เผาผีกับบ่อึด มีแต่แซงซักหักกระดูกกัน แต่ว่าเวลาเราเดือดร้อนเนี่ย บางครั้งบางทีต้องการความช่วยเหลือจากญาติพี่น้องหันหน้าหา อ้ายกับบ่ได้หันหน้าหาน้องกับบ่ได้ อ้ายน้องก็บ่ซอยทั้งๆที่เขามีกำลังจะช่วย แต่บางครั้งบางทีเราไปขอความช่วยเหลือจากใครก็ไม่รู้ ไม่ได้เป็นญาติของเราไม่ได้คุ้นเคยกับเราเลย เราไปขอความช่วยเหลือเขากลับอนุเคราะห์สงเคราะห์ บุคคลลักษณะแบบนี้เลยญาติโยมสาธุชนถ้าเขาอนุเคราะห์สงเคราะห์เราเราต้อง สำนึก แล้วก็จดจำ คำว่าสำนึกและจดจำนั้นหมายความว่าเขาช่วยเราในคราวที่เราลำบาก ให้ สำนึกถึงบุญคุณเขาให้มาก จดจำสิ่งที่เขาทำกับเรา ถ้ามีโอกาสก็ หาทางหาเวลา ได้ ช่วยเหลือเขาคืนถึงแม้ว่าคนที่ช่วยเรานั้นเขาอาจจะ ไม่ต้องการให้เราช่วยหรือไม่ต้องการให้เราตอบแทนก็ได้ แต่ในฐานะที่เขาช่วยในคราวที่เราลำบากเราก็ตอบแทนตามสมควรที่เราจะทำได้ อันนี้แหละคือ ได้ประกาศความเป็นญาติ